บรรยากาศโดยรวมของ สิบสี่ ตุลาเนี่ยถ้าจะมีอะไรที่รู้สึกว่าพิเศษก็คือมันทำให้เห็นเลยว่ากลุ่มคนที่เคย ถูกปราบถูกกดดันถึงกับต้องจับอาวุธขึ้นสู้กับรัฐเข้าป่าไปนักศึกษาในยุคนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเมื่อมีการนิรโทษกรรมนะคะสุดท้ายแล้วเมื่อมีการกลับเข้าสู่สังคมแล้วก็มาหาแสวงหาโอกาสในการพัฒนาประเทศผ่านช่องทางที่เป็นช่องทางรัฐสภาเนี่ยมันสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆกลับมามองที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็อยากเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันว่าหยุดทำกับคนเห็นต่างโดยวิธีรุนแรงหรือยัดคดีใส่นะคะสุดท้ายการกลับมาอยู่ร่วมกันแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนแสวงหาทางออกร่วมกันผ่านการเมืองในระบบเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไปข้างหน้าได้ สิบสี่ ตุลาเนี่ยมันเป็นความ ชัยชนะและความพ่ายแพ้ในในเวลาเดียวกันเนาะในขณะที่เราเห็นเรียกว่า mass protest ครั้งแรกๆของประวัติศาสตร์ไทยร่วมสมัยก็คือ สิบสี่ ตุลาแต่มันจบลงด้วยการสังหารหมู่นะคะแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะทำให้เผด็จการเนี่ยต้องออกไปแต่ก็ไม่ได้ทำให้ออกไปอย่างเบ็ดเสร็จสุดท้ายก็กลับมาใช่ไหมคะเผด็จการกลับมาแล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์ หก ตุลาอีกเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเหตุการณ์สำคัญที่เราต้องเรียนรู้จาก สิบสี่ ตุลาก็คือ ชัยชนะของประชาชนที่ต้องแลกมาด้วยซากศพของเพื่อนร่วมทางของเราเนี่ยมันจะเบ็ดเสร็จได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ไล่รัฐบาลหรือไล่นายกรัฐมนตรีคนที่เราไม่ชอบออกไปแล้วจบคือเมื่อเราเอาผู้นำเผด็จการหรือผู้นำที่ อำนาจนิยมออกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องตามมาอย่างเร่งด่วนคือการปฏิรูปโครงสร้างนะคะสถาบันเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่อย่างนั้นชัยชนะของประชาชนที่แลกมาด้วยเลือดด้วยเนื้อเนี่ยไม่มีวันยั่งยืนสุดท้ายแล้วคุณไล่นายกคนหนึ่งไปก็มีผู้นำเผด็จการคนใหม่กลับมาแล้วก็มาฆ่าประชาชนซ้ำๆอยู่พฤษภาสามห้าก็ยังเกิดพฤษภาห้าสามก็ยังเกิดอีกอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียกร้องกันว่าชัยชนะจริงๆจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เปลี่ยนรัฐบาลแต่คือการเปลี่ยนประเทศคือการเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆปฏิรูปสถาบันต่างๆให้เป็นของประชาชนจริงๆ